เรื่องแซ่บยืนหนึ่งต้องกดติดตาม YouTube วันบันเทิงเข้าไปสับตะไคร้กันเยอะๆแฮ่สับตะไคร้ครับผม
ต่อที่เรื่องราวของกองละครกันหน่อยดีกว่า วันบันเทิงตลอดทั้งปีเนี่ยเราก็จะไปบุกกองละครไปเก็บบรรยากาศสัมภาษณ์ศิลปินนักแสดงใช่ไหมแต่หนึ่งอย่างที่เราก็ไม่พลาดคือเราไปขอของกินเขาเราหิว
ค่ะ เฮ้ย เราไปดู
อ๋อไปดูอ๋อ่ใช่ใช่ใช่
ใช กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ถูกต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องกองละครต้องเดินทางด้วยของกินเพื่อจะถ่ายทำส่งผลงานดีๆถึงคุณผู้ชมได้นะครับเราก็เลยถือโอกาสนะเก็บภาพของกินในกองละครแซ่บๆแปลกๆเจ๋งๆมาให้ดูกันจะมีแบบที่คุณชอบกินด้วยหรือเปล่าไปดูกันครับ
ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องอาหารการกินประจำกองถ่ายที่ถือเป็นหน่วยเสริมกำลังสุดแสนจะสำคัญ ที่ทำให้เหล่านักแสดงมีพลังในการทำงานดั่งคำที่เขาว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง กองถ่ายก็ต้องเดินด้วยอาหารการกินด้วยเช่นเดียวกัน ว่าแต่ว่าจะมีกองไหนบ้างนะที่อาหารการกินครบอุดมสมบูรณ์ตามไปดูเลยค่ะ
ก็เป็นอาหารมื้อกลางวันครับ เวลา ก็คือเวลา ไปกองถ่ายเรื่องอะไรเราก็จะมีไอศกรีมทอดมานะฮะก็คือก็มาให้ทั่วถึงกันหมด ผมว่าเราแยกไปถ่ายกันตรงนู้นดีกว่า
เป็นอะไรที่กรอบนอกละลายข้างในละลายข้างใน
เฮ้ยไม่ใช่กรอบนอกเย็นใน
กลับยังไงก็ไม่ถึงไอติมหรอกลูกไอติมมีอยู่แค่นี้ไอติมมีอยู่แค่นี้
นี่ ไออันนี้ตัดออกนะครับไอที่ละลายอ่ะ
แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน
อร่อยปากลำบากนะบอกเลย
ของพี่มี่ค่ะของพี่มี่พี่มี่ชอบเลี้ยงอาหารในกอง dessert ของว่างทานเล่นปกติกองอื่นจะเป็นแบบ มะม่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบปลาหมึกย่างค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากค่ะ
โอ้ยโอ้ย ยำมะม่วงครับ สุดยอดครับช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยครับแดดร้อนๆกินส้มเผ็ดๆเปรี้ยวๆสดชื่นครับอร่อยที่ปากครับผม
ลำบากที่
ที่ครับ
ตั้งวงเลยตั้งวงเลยรอแป๊บนึงไม่เกินห้านาที
เหนื่อยไหมคุณพี่ตำส้มตำ
ก็ให้ช่างแต่งหน้าช่างผมดูแลทุกคน ไปดูไปดูไปดู
ไปดู
ไม่เสียแรงที่รอเป็นครึ่งชั่วโมง
ลองดูเขาบอกว่ามันอร่อยนักอร่อยนะ สุดๆเหนียวเหนียว
สมใจแล้วเนาะเรียกร้องมานาน
สะใจ
นานได้กินนะสมใจแล้ว
ไอศครีม หัวใจฉันเป็นอย่างไอศครีม รสนมหวานเย็นอย่างไอศครีม ละลายเมื่อเราใกล้กัน
ด้วยอากาศด้วยนะครับเห็นพี่ๆเขาทำงานในเนี่ยเราก็อยากเออช่วยอะไรคิดอะไรหน่อยก็ด้วยการเลี้ยงไอติมก็คือเหมาเขาเลยนะครับผมคนอื่นเขาจะได้กินด้วยอะไรด้วยเห็นไหม
เราเป็นคนใจดีอย่างนี้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เปล่าเปล่าเปล่าผมสร้างภาพอย่างนี้แหละครับเปล่าเปล่าเปล่าผมสร้างภาพอย่างนี้แหละครับ
ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเบื้องหลังที่มาพลังงานของนักแสดง ให้เขาเนี่ยได้ถ่ายทอดความสนุกออกมาสู่หน้าจอ ด้วยอาหารนานาชนิด เพื่อที่จะได้เป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานนั่นเองละค่ะ
อืมมันเป็นยังไง
คือน้ำลาย <laughs> หิวมาก นี่คุณผู้ชมที่ดูอยู่ที่บ้านนี่ยังโอเคไง ดูเสร็จปั๊บก็ไปหาของกินได้
เดี๋ยวดูไปกินไปต่อก็ได้เนี่ย
ใช่
เออแต่พวกเราอ่ะ
คือน้ำลาย
<laughs> คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะไปบุกกองละครอีก จะไปเก็บภาพของกินมาอีก เอาให้แบบว่าอิ่มกันไปเลยนะฮะ ติดตามให้ดีแล้วกันนะครับ